สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Online กับเก่งมารุนะครับ วันนี้ผมบอกเลยว่าผมจะมาเปิดเจ้าตัวไข่มังกรนั่นเองนะครับ เป็นไข่ที่แบบว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย นี่ผมก็จัดมาแล้วเรียบร้อย สามสิบ ฟองด้วยกันนะ โดยมีผู้สนับสนุนนะครับ <laughs> นี่ ผู้สนับสนุนในการเปิดไข่ครั้งนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดไข่กันนะครับ เรามาดูกันก่อน ว่าไข่เนี่ย ไอ้เจ้าอ่านว่าอะไรเนี่ย Eragon เหรอ <laughs> อ่านว่าอะไร Eragon Egg แล้วกัน อ่ะ เอาเป็นว่าไข่มังกรเพลิงแล้วกัน โอเค ง่ายดี ไอ้เนี่ยเขาโชว์มาหกอัน แสดงว่าหกอันเนี่ยดีสุดในไข่นี้ ไข่มังกรฟองหนึ่งก็ใช้ สี่ร้อยห้าสิบ point ก็ สี่สิบห้า บาทนะครับ ฟองละ สี่สิบห้า บาท ไอเทมทั้งหมดที่มีโอกาสได้ อื้อหือ เห็นแล้วก็มีแค่แบบสองแถวบนเนี่ยที่ดีหน่อย ข้างล่างนี่คือแบบอย่างเกลือ เฮ้ยหัวนี้เท่อะ ใส่แล้วยังกับเป็นซุปเปอร์ไซย่า อ่า เป็นวิก เป็นวิก costume นะครับ โอ้โห ดูดิ ใส่แล้วก็พริบได้อะ เฮ้ย เฟี้ยวอะ ต่อมาเป็นอะไร หุ้ย หู ไฟ costume ไฟ ถ้าผมได้นะผมจะไปเดินโชว์รอบเมืองเลย <laughs> เอาไปเดินอวดรอบเมืองเลย อย่างเท่ นี่อะไร อืม เป็นหมวก คล้ายๆ Angel Wing อ๋อ แต่นี่เป็นสี สีเลือดเหรอ อืม มันก็เท่อยู่นะ ถ้ากระดิกได้จะเท่กว่านี้ stat ลด damage จาก Demi-Human สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่นะ ถ้าเอาไป พี วี พี ไป war เนี่ย อืม ดีอยู่ หมวก หมวกหงอคง หมวกซุนหงอคง อ่า strength บวกหนึ่ง เมื่อตีบวกเจ็ด คีบวกสิบ ฮิตบวกสิบ เมื่อโจมตีทางกายภาพมีโอกาส Attack บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วิ เออ นี่ก็โอเคนะ เหมาะกับพวกสายแบบตีรัวๆ ตีกายภาพ ตีไม่ยั้ง อะไรเนี่ย ไอโปลิง รูปเหมือนอย่างกับก้อนขี้สามก้อน ตัวเดียวยังจะดูเท่กว่าอีก stat เป็นยังไง เฮ้ย มีโอกาสไล่ skill กรีด เมื่อโจมตีประชิด เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย หมวกมังกร โห ตอนแรกนึกว่าเป็นอาวุธนะเนี่ย เพิ่มพลังป้องกัน dragon และ Demi-Human แปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มผลฟื้นฟูจากมีด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีบวกสิบสอง เพิ่ม Max เอช พี เจ็ด Max เอช พี สาม ยังไม่ได้อยากได้ เฮ้ย อันนี้เท่ อันนี้เท่ โห อันนี้ยังเฟี้ยว ใส่แล้วยังจะเป็น เอส หมัดเพลิง <laughs> ลดการทนทานต่อการโจมตีธาตุน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการทนทานโจมตีธาตุไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับ damage เวทหรือกายภาพ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด burn เมื่อได้รับความเสียหายทางเวทมนต์หรือกายภาพ มีโอกาสที่จะเสีย เอส พี สามสิบ หน่วย ยังจะเสียอีก เฮ้ย แต่ถือว่าเท่ ถือว่าเท่ อันนี้อะไรอ่ะ โห หมวกหัวใจ Happy Happiness เมื่อสวมใส่กับ Flower Hat เพิ่มฟรีบวกสอง Dex บวกสอง เอช พี สองร้อย เอส พี ห้าสิบ อันนี้เฉยๆมาก เฮ้ย หมวกแพนด้า เฮ้ย นี่แบบ ยังแจ่มอะแพนด้า แพนด้าน่ารักตัวโตเลย <laughs> ไม่ตำแหน่งเป็น lower head guard ด้วยนะเนี่ย ดีอยู่ เอส พี ดี บวกหนึ่งเลยนะ เฮ้ย อย่างแจ่ม ต่อไปเป็นหมวก Geographer อินบวกหนึ่ง มีโอกาสไล่ฮิลเลเวลหนึ่งเมื่อได้รับโจมตีระยะประชิด โอ้ เฉยมากอันนี้ <laughs> อะไรเนี่ย แมวข่วนหน้า <laughs> หน้ากากรูปแมวที่เกาะบนใบหน้าแล้วมีรอยขีดข่วน ดาว ดาวปิดตา ทนทานต่อ stun สิบห้าเปอร์เซ็นต์ seal card เฮ้ย อันนี้แหละ คือมีโอกาสสุ่มได้การ์ดบอสนะครับ อื้อหือ seal card นี่ สุดยอด อันนี้อะไร ถุงมือ ตี monster ขนาดใหญ่ อ๋อ ส่วนใหญ่จะตี monster ขนาดใหญ่ อ๋อ เอาไว้ combo กับเกาะ อ๋อ โอเค stat เหมือนกัน อันนี้อะไร รองเท้า รองเท้า อันนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ทุกๆสามอัปเกรด ได้เพิ่มทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่กับโล่เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีบวกรวมกัน สิบห้า ขึ้นไปได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ดีนะเนี่ย เหมาะกับเอาไว้เวลมากอันนี้ Immune Shield ตีบวกห้าขึ้นไปจะเพิ่มต้านทานโจมตีไร้ธาตุขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ถึงบวกสิบสองเท่านั้น ถ้าตีบวกเจ็ดก็เพิ่มต้านทานไร้ธาตุอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกเก้า เพิ่มต้านทานโจมตีดินน้ำลมไฟขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีอยู่นะ โอ้โห อันนี้แบบรู้เลยว่า หลังจากนี้คือเกลือ เกลือหมดเลย โอเค เกลือนี่ไม่ต้องไปดูมันแล้ว นี่เราก็เอาไข่เนี่ยมาไว้ เอฟ เก้า เลย เลขเก้าเนี่ยเป็นเลขนำโชคของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดทีละสามแล้วกันนะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าไข่มังกรเนี่ยมันมีแฟชั่นดีหลายอย่างมากเลยที่ผมอยากจะได้ เปิดพิธีเผลอปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> อะไรวะเนี่ย โหเอ้ย มานา พิวบ็อกมานา <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย คือต้องเอาแบบ เอาตัวแบบไก่ๆมาเปิดครับ จี เอ็ม เขาจะได้สงสารผมไง นี่ถอดของหมดเลย เขาจะได้สงสารผมไง นี่ แบบ เอ้ย โห ไอ้คนนี้มันไม่มีของใส่เลย ให้มันหน่อยละกัน พูดไปก็หนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย รองเท้ามา รองเท้ามา แต่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ เป็นไง สูตรนี้เนี่ยได้ผล โห เป็นไง เขาให้รองเท้าเลย นี่ อันนี้ก็โอเค <laughs> เพื่อนบอกแยกย้ายละ เหมาะกับไวเวลนะครับอันนี้ นี่ไงเขาสงสารเรานี่ไง แสดงว่าสูตรเนี้ยมันได้ผลครับ เขาสงสารเราแล้วเนี่ย มันไม่มีของใส่เลย จี เอ็ม ต้องเอาของใส่ให้ผมแล้ว อึ๊บปึ๊บปึ๊บ อื้อหือ เกลือแบบอย่างเค็ม เค็มจัดจ้าด ผมว่าเราต้องย้ายฮวงจุ้ยสักหน่อยแล้วว่ะ เราต้องย้ายฮวงจุ้ย นี่นี่ เรามายืน ข้างบนเนี่ย ข้างบนฮวงจุ้ย อากาศจะดี อากาศจะดีมากตรงนี้ โอเค ย้ายฮวงจุ้ย ย้ายฮวงจุ้ย ย้ายฮวงจุ้ยแป๊บนึง จัดไปอีกสาม เอ้ย ได้ก่อ มาว่ะ <laughs> ขอดีกว่านี้หน่อย ชื่อขึ้นแล้วเมื่อกี้ ไหน เปิด เปิดหน่อย ได้เป็นเกาะชาโดว์นะครับ ตีมอนขนาดใหญ่ เฮ้ย ฮวงจุ้ยตรงนี้ดี ฮวงจุ้ยตรงนี้ดี เราต้องกดต่อครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เออ อย่างเกลือครับ ได้อะไรเนี่ย เอาพวกนี้ออกไปได้ไหมอะ <laughs> ไอ้พวกกล่องอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ย้าย ย้ายทำเลนิดนึง ย้ายทำเล โอ้โห อะไรเนี่ย เขาได้ของกันเต็มเลย เราจะนำท่านไปยังจูโน่ จูโน่นี่แหละ ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห สงสัยเราต้องไปเมืองอื่นละ เขาเข้าจูโน่ไปแล้ว เดี๋ยวเรา รอไป รอเรือไปอีกเมืองก่อนนะ เมืองนี้เกลือ เมืองนี้เกลือ <laughs> ย้ายจุด ย้ายจุด แอบ แอบ เออ เราต้องแอบ ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต้องแอบ แอบ เขาจะได้ไม่รู้ไงว่าเราอ่ะ จะได้ของดี เออ เขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เออ เดี๋ยวเขาจะมาแบบ เฮ้ย หู ทำไมพี่เปิดมีเทคนิคยังไงเนี่ย ปาบปาบปาบ เออ ทำไมเราไม่ได้กับเขาบ้าง อยากได้คอสตูม เดี๋ยวรอเนี่ยนะ เดี๋ยวรอพอมันขึ้นว่าเราจะเข้าสู่เมืองลาเชลนะ โดยสวัสดิภาพ เดี๋ยวกดเลย เมืองเนี่ยผมบอกเลย เอ้ย นี่ไงมาแล้ว ปาบปาบปาบ อื้อหือ เหลือหก <laughs> ทำเลนี้ไม่ดี นี่นี่เราต้องมาตรงนี้ เอ้ย เราต้องมาตรงนี้ เราต้องมาตรงนี้ เราต้องเปลี่ยนทำเล วิวที่แบบเห็นท้องฟ้าบรรยากาศปลอดโปร่งเนี่ยเป็นแบบที่ที่เหมาะกับที่ที่เหมาะแก่การเปิดไข่มาก แล้วก็จัดไปอีกสาม โอ้โห อ้ายโคตรเกลือ ชื่อเด้งหน่อย ชื่อไม่เด้งเลย สันจิมาหน่อย สันจิมาหน่อยลูกพ่อ มา อันสุดท้าย เราจะซิทอัพ สักสิบทีก่อน แล้วค่อยเปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้า นี่แหละทีเผลอ ป้าบป้าบป้าบ โอ้โห เกลือจัดจัด โอ้ จี เอ็ม ไม่สงสารเราเลยอ่ะ โอ้โห หมดไปตั้งพันกว่าบาทเลยนะเนี่ย ก็ดูดิมีแต่เกลือทั้งนั้นเลย ไอ้ที่พอจะมีราคาหน่อยก็มีอยู่สองอัน เออ รองเท้ากับเกาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี สอง ครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวไปล้างไตก่อนครับ โอ้ไม่น่าเลย ก่อนไปเดี๋ยวเช็คราคาสักนิดนึง Large Armor ไม่มีนะครับ Large Armor Shadow ไม่มีใครขายเลยเหรอ Advanced Shoe Shadow อืม ได้แค่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ถ้าตีเป็นอันนั้นอีกก็ หนึ่งจุดห้า เอ็ม โอ้ เค็มจัดจัด